สอนรับ ยู จี ซี เขาไฟสุดเท่แจกจำนวน เจ็ดพันห้าร้อย ชิ้น ซึ่งตอนนี้แจกไปแล้วนะคะ สองพัน กว่าชิ้นนะคะน้องๆ ต้องรับใน map เท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าไม่ยากเลย เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ เราไปดูวิธีการเล่นกันเลยค่ะ และการที่น้องๆจะได้ของฟรีนะคะ น้องๆจะต้องกดไลค์เกมนะคะ แล้วก็เอาเกมเนี้ย map เนี้ยเกมที่น้องๆชื่นชอบ น้องๆจะต้องชนะเกมทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะ แล้วต้องชนะ สาม ครั้งนะคะ ในเซิร์ฟเวอร์ที่ต่างกัน และต้องเล่นเป็นเวลา สอง ชั่วโมงค่ะ เมื่อน้องๆทำครบแล้วนะคะ ข้างล่างจะเขียนว่าน้อง complete หรือยังนะคะ เมื่อน้องเล่นเสร็จแล้วเรียบร้อยตาม quest เขาหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้น้องกด quest สีเขียวได้เลยค่ะเอาเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยนะคะ ว่ามันเล่นยังไง ซึ่งพี่แป้งเนี่ยอธิบายตาม quest ที่เขาบอกนะคะ ว่าการที่น้องจะได้ของสิ่งนี้น้องจะต้องทำอะไรบ้าง พี่แป้งแปลให้น้องเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่คือวิธีการเล่นนะคะ เหมือน Squid Game เลยที่เป็นกระจกแก้วแบบนี้นะคะน้องๆก็กระโดดไปให้ถึงสุดข้างหน้าได้เลยนะคะน้องๆจะต้องชนะทั้งหมด สาม ครั้งในแต่ละเซิร์ฟเวอร์ต้องไม่ซ้ำกันนะคะ เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ และต้องอยู่ในเกมทั้งหมด สอง ชั่วโมงนะคะ ซึ่งเป็น quest ที่เขาเขียนไว้หากน้องๆทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วแปลว่าน้องๆได้ของค่ะ